ไปก่อนแล้วไปอื่อไว้สองทางไว้่ออไปะอะไรอเมีไหมเนี่ยนานๆจะได้กินข้าวกระปองเนี่ยในป่าไปไม่ได้พอนั่งกลุ่มเราอ่ะ เอาไข่มาให้เมื่อคืนก็มีไข่ปลาบุคคลอะไรใช่ไหมโอ้โหปลาอไรไงปลาอะไรได้าอะไรไหมหนๆสีเหลืองเนี่มันชางไม่หยียเลยะแงสีเอไปให้คิว่าจะได้ไข่มากกว่าไข่เลยนะเนี่ยกคนไปก่ได้กันหนึ่งไป ดูไปเนี่ย